สวัสดีค่ะน้องมาจากทีมานชัยวัวชนแดนใต้นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคเขาแก้วลานสกาเตียทำการชนในวันที่แปดวันที่เก้ากันยานี้นะคะ จะพามาพบกับพวกคุยพิเศษสุดของรายการนะคะ ตัวที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี่คือโคโนซิงเกาแก้วหรือว่ามีนานะคะชิงเงินรางวัลกันที่หนึ่งล้านสี่หมื่นบาท สวัสดีค่ะพี่บ้าวสวัสดีค่ะน้องมาจากทีมานชัยวัวชนแดนใต้นะคะ ไม่ทราบว่าพี่บ้าวชื่ออะไรคะ
ชิเน่ครับ
พี่เหนื่อยนะคะพี่เหนื่อยมาจากขายโคไหน
ไข่กูนาซี่ส้นรัดครับ
น้องงัวตัวนี้ของพี่ชื่ออะไรอะคะ
โนซิ่งเข้าเกลกับมีนาครับ
โคโนโคโนซิงเกาแก้วหรือว่ามีนานะคะ มีนาอายุกี่ปีแล้วพี่
เป็ดวีครับผม
น้องเขาเป็นทายาทตัวในสาบไหมคะ
ทายาทตรงเหลงครับ
ทายาทของตองเด็งนะคะ ตัวนี้ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
สามกลางครับ
ล่าสุดชนะได้มาพี่
ชนะเข้าเกลครับ
ชนะที่นี่ที่เขาแก้วสามครั้งมีมีสะดุดมั้งหรือไม่พี่
มีสะดุดครั้งที่สองครับแล้วก็กลับมายังเกิดแล้ว
สะดุดครั้งที่สองแล้วนะแล้วก็กลับมาชนะนะคะ ทางชนของเขาแบบไหนคะตัวนี้
ได้ตุกตาครับ
ได้ทุกขาเลยวันชนชายเข้าเดิมเข้าต่อ
ข้อโตครับ
เข้าต่อนี่ใส่ดอนไหมคะมีนา
ดนครับ
ดอนจำความไหมพี่เนย
จำ จำจำจำกวนครับ
จำจำนะคะป่าเดินยวนกิโลได้
สามลูกครับ
สามโลเริ่มบ่เริ่มพ้นเลยยัง
บนเลยครับ
พ้นแล้วติดโครอบนี่มามีนาสดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้พี่
ตอนนี้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
เก้าสิบห้าไปแล้วถ้าเขาเรียกชนแต่เช้าได้ไหม
ได้อยู่ครับ
ได้นะคะอยากให้ฟ้าถึง เอฟ ซี ผู้ติดตามของมีนาสักนิดนึง
ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ด้วยครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ
ให้เป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะก็ขอบคุณสำหรับข้อมูลครั้งหน้าอย่างก่อนที่ในฟ้าสมจิตกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ
ครับผม